มหายใจเข้าออกมีสติแนบอยู่ลมหายใจเข้าออกนี่เรียกว่าอานาปานสติ เนาะ กายไม่ลำบากตาไม่ลำบากนะ อานาปานสติเปรียบเหมือน เดือนห้า หน้าแล้งฝุ่นกระจองกระจายไป ส่วนอานาปานสติเปรียบเหมือนฝนที่ตกลงมานะ ทำให้สงบร่มเย็น เนาะฝุ่นที่เคยฟุ้งกระจายคือความคิดที่เคยฟุ้งกระจายก็สงบราบคาบนั่นแหละคืออานาปานสติ ทำให้สิ้นอาสวะถึงที่สุดแห่งการพ้นทุกข์ได้ เนาะนี่คืออานาปานสติ
วันนี้ผมมีโอกาสได้ดูคลิปหลวงตาคลิปเก่าๆนะครับมีคนถามหลวงตาว่า ควรปฏิบัติแบบลืมตาหรือว่าหลับตาดีหลวงตา
ลืมตาได้
ครับผม
หลับตาได้
ครับ
เนาะ ถ้าหลับตาเนี่ยความคิดมันจะมากขึ้น
ครับ
สังเกตดูดีๆเนาะถ้าคนยังไม่ได้ฝึกยังไม่มีกำลังพอลืมตาก็ได้ถ้าหลับตาความคิดมันจะมีกำลังกว่าปกติ นะ เพราะฉะนั้นลืมตาก็ได้ หลับตาเนี่ยถ้ามันมีกำลังแล้วมันจะหลับตาเองลงเอง นั่งไปไม่กี่นาทีก็จะหลับแล้วไม่อยากลืมเนาะอานาปานสติเนี่ยได้ทุกคืน
หลวงตาครับเวลาเราปฏิบัติแบบลืมตาเนี่ยมันเหมือนกับเราเดินปัญญาไปด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ปัญญานี่คือตัวสติ
ครับ
เราเคยคิดว่า เราฝึกอานาปานสติต้องฝึกวิปัสสนาไม่ใช่ อานาปานสติมีทั้งวิปัสสนาและสมถะอยู่ในตัวเดียวกันเลย เพียงแต่เราไม่เข้าใจในตัวรู้ตัวนี้ เราไม่คิดมันก็มีอยู่ตัวรู้ตัวนี้สังเกตด้วยบางทีเราไม่ได้คิดมันก็รู้อยู่เห็นไหมมันมีอยู่แต่ความคิดปรุงแต่งเนี่ยมันลากลงไปสู่ทุกสิ่งทุกอย่าง ลากลงไปสู่สมมุติ เป็นโน่นเป็นนี่เป็นตีความไปหมดนั่นคือความคิดปรุงแต่งเพราะฉะนั้นตัวรู้ตัวนี้ มันมีอยู่เราก็เลยนำตัวรู้หรือตัวสติปัญญาของเราเนี่ยมาอยู่กับลมเพื่ออบรมให้มันมีกำลัง เท่านั้นนั่นคือจุดมุ่งหมายเนาะ เพราะฉะนั้นการฝึกอานาปานสติเนี่ยมันมีตัววิปัสสนาอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะมีทั้งสมถะและวิปัสสนาเนาะ